เราคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือป้าแก้วผ่านไปเจอคลิป คือตอนแรกก็เห็นนางบี นางบีไอสติ๊กนะคะ หลายคนคงจะรู้จักเป็นเน็ตไอดอลนะคะ ทีนี้เห็นเธอออกคลิปวิดีโอนะคะ กับลูกสาว แล้วดูท่าทางเธอโมโหมากนะคะ ก็เลยเข้าไปฟัง เอ๊ะ เรื่องอะไรนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็คือตอนก่อนที่ลูกทั้งสามคนจะย้ายมาอยู่กับเธอที่เมืองไทย จากออสเตรเลียมาที่เมืองไทยนะคะ แล้วครั้งสุดท้ายเธอไปเยี่ยมลูกที่ออสเตรเลีย ลูกสาว เธอก็เห็นว่า เออ ลูกสาวก็เป็นสาวแล้วเนาะ ก็เลยอยากจะซื้อพวกเครื่องหอม พวกน้ำหอม พวกเครื่องประทินโฉมต่างๆ ไว้ให้ลูก เธอบอกว่าเธอซื้อไว้ให้ลูกมากกว่า 40,000 บาทนะคะ เป็นเงินไทยแล้ว 40,000 บาท เธอก็คิดว่าลูกจะได้ใช้ หลังจากที่เจอแล้วก็กลับมาด้วยความสบายใจว่า เออ ลูกมีเสื้อผ้ามีอะไรได้ใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชาย แล้วทีนี้ลูกก็เก็บความลับนี้ไว้มานานนะคะ จนกระทั่งลูกได้ย้ายมาอยู่กับเธอ แล้วทีนี้คงจะเมื่อเร็วๆ นี้ลูกสาวเปิดใจคุยกับเธอนะคะว่า แม่ได้ซื้อพวกน้ำหอม พวกครีมบำรุงไว้ให้หนูไหม ซื้อให้จริงๆ หรอ เพราะว่าหนูหาไม่เจอ หลังจากนั้นแม่ก็บอกซื้อสิ ซื้อ ฉันซื้อ แม่ซื้อไว้ให้ เพราะว่าเห็นว่าเป็นสาวแล้วก็น่าจะใช้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้เธอบอกว่าเธอไปเยี่ยมพ่อกับแฟนใหม่ของพ่อนะคะ ลูกสาวอะนะคะ แล้วก็ไปเห็นพวกน้ำหอม พวกอะไรต่างๆ เนี่ยนะคะ เธอก็เลยประมวลผลได้ว่า อ๋อ พ่อเอาของที่แม่ซื้อให้เธอเนี่ย เอาไปให้เมียใหม่ใช้นะคะ ซึ่งในจุดนี้นางบีโกรธมาก ที่ป้าแก้วนำเรื่องนี้มาเสนอ ไม่ใช่ว่าอยากจะมารู้เรื่องชาวบงชาวบ้าน คือป้าแก้วเป็นคนใส่ใจชาวบ้านนะคะ ถึงจะมีเรื่องราวมาเล่า เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของฝรั่งกับลูกนะคะ ฝรั่งบางคนก็รักลูกมาก คืออะไรที่เป็นของลูกจะไม่แตะต้อง แล้วจะไม่ให้เมียใหม่มาแตะต้องเลย แต่ผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกเห็นแก่ตัวนะคะ คุณเอาของของลูกที่เมียเก่าซื้อให้ เอาไปให้เมียใหม่ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง แล้วเมียใหม่ก็เป็นคนไทยนะคะ ซึ่งถามว่าเมียใหม่ผิดไหม เขาไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ เขารู้แต่ว่าผัวเขาซื้อให้นะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าผัวไปเอาของลูกมา ไปขโมยของลูกมาเพื่อที่จะเอามาให้ตัวเอง เขาไม่รู้ เขาปลื้มใจแต่ว่าผัวซื้อให้เขา ผัวเปย์เขา ผัวซื้อน้ำหอม ซื้อเครื่องบำรุงผิว ประทินผิวมาให้เขาเยอะแยะมากมาย ตรงนั้นเขาก็ดีใจแล้วนะคะ แต่เรื่องของเรื่องไอ้ผู้ชายคนเนี้ย เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ จริงอยู่ว่า ณ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะดีกับคุณ แต่ในอนาคตนะคะ ฝรั่งนะคะ เวลาเขาอยู่กับเมีย เขาจะรักเมียนะคะ เขาจะทุ่มเทให้เมียไม่ว่าฝรั่งคนไหนก็ตาม แต่พอได้เลิกกันแล้ว ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนะคะ ฝรั่งหลายคนเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็เหมือนป้าแก้วกับอดีตสามีคนไทยนะคะ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันจริงๆนะคะ คือเลิกก็คือเลิกจบไม่สวย แต่ถ้าใครที่ยังคุยเฟรนลี่ยังเป็นเพื่อนกับผัวเก่าได้เนี่ยป้าแก้วนับถือน้ำใจเลยนะคะ คืออดีตก็คืออดีตจะไม่ไปก้าวก่ายและนะคะ เรื่องที่ผู้ชายคนนี้ผิดก็คือคุณเอาของที่เมียเก่าซื้อให้ลูกสาว ซึ่งมันเป็นของลูกสาวคุณทำร้ายจิตใจลูกมากๆ ทำร้ายความรู้สึกของลูกมากนะคะ เห็นน้องเจสสิก้าร้องไห้แล้วก็คือเธอคงจะอัดอั้นตันใจมากว่า คือเธอคงไม่เสียดายของหรอก แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะคะ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหน อย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะคะอ้อป้าแก้วขอฝากคลิปAI วิดีโอของป้าแก้วด้วยนะคะ คือจะเป็นคลิปสั้นนะคะ คลิปเรียลสั้น แล้วส่วนเล่าสตอรี่หรืออะไรป้าแก้วจะมาเล่ายาวๆเป็นหน้าจริง ๆ ของป้าแก้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น AI เงี้ยคือป้าแก้วจ่ายเงินนะคะเก็บ CapCut ป้าแก้วอยากจะรู้ว่าการมันทำ AI เป็นอะไรแบบนี้ป้าแก้วต้องการที่จะเรียนรู้ใหม่ ๆ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่ว่ามันได้แค่ช็อตสั้น ๆ นะคะ ยังไงก็ป้าแก้วฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ